โรงพยาบาลมะเร็งเปิดตัวเครื่องฉายรังสีแบบเกลียวหมุนเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาโรคมะเร็งในเขตสุขภาพที่ แปด ที่โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินอธิบดีกรมการแพทย์เป็นประธานเปิดเครื่องฉายรังสีแบบเกลียวหมุนพร้อมระบบติดตามรอยโรคจากบริเวณพื้นผิวสัมผัสโดยมีนายแพทย์ทิติอึ้งอารีผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีนำคณะผู้บริหารให้การต้อนรับ นายแพทย์ทิติกล่าวว่ากรมการแพทย์มีพันธกิจในการให้การดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องการรักษาที่ยุ่งยากซับซ้อนทั้งการผ่าตัดฉายรังสีและเคมีบำบัดโดยการใช้เทคโนโลยีและองค์ความรู้ที่ทันสมัยเข้ามาในการช่วยดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวมตลอดจนแนวทางการรักษาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคลตามมาตรฐานการรักษาโรคมะเร็งเช่นการรักษามะเร็งแบบแม่นยำและจำเพาะ สำหรับความพิเศษของเครื่องฉายรังสีแบบเกลียวหมุนคือสามารถฉายรังสีได้อย่างต่อเนื่องด้วยเทคนิคเกลียวหมุนใช้เวลาในการรักษาสั้นลงผู้ป่วยใช้เวลาในการฉายรังสีลดลงและสามารถจัดท่าทางและให้ความร่วมมือในการรักษาได้ดีขึ้น ระบบติดตามรอยโรคจากบริเวณผิวสัมผัสคือระบบภาพนำวิถีซึ่งได้จากการสแกนพื้นผิวบริเวณที่ทำการรักษาของผู้ป่วยนำมาเปรียบเทียบกับภาพที่ได้จากการจำลองการรักษาเพื่อให้มั่นใจว่าบริเวณที่ต้องการรักษาด้วยรังสีที่มีความแม่นยำมากขึ้นเครื่องฉายรังสีระบบนี้มีประโยชน์อย่างมากในการรักษามะเร็งที่อยู่ใกล้กับอวัยวะที่มีการเคลื่อนไหวมากระหว่างการรักษาคือปอดได้แก่ผู้ป่วยกลุ่มมะเร็งเต้านมมะเร็งในช่องท้อง
ครับก็ในการพัฒนาการรักษาเทคโนโลยีต่างๆ ก็เป็นการพยายามทำให้มีความเป็นเฉพาะที่เฉพาะ โรคหรือรอยโรคต่างๆที่ มี ความแตกต่างกันของแต่ละตัวบุคคลนะครับ ในเครื่องมือการฉายแสงรุ่นใหม่ๆก็จะมีการพัฒนาตัวจับวัดตัววัดพื้นที่ตัววัดขนาดของร่างกายแล้วรวมไปถึงการเจาะลงไปถึงตัว รอยโรคหรือเนื้อก้อนเนื้อทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เป็นเนื้องอกเนื้อร้าย แล้วก็สร้าง จุดเป้าหมายพิกัดเป้าหมายในร่างกายคน เพื่อให้ รังสีที่ฉายเข้าไปยังจุดที่เป็นก้อนเนื้อเนี่ย ไม่ไปโดนเนื้อปกตินะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีทางด้านรังสีรักษาซึ่ง ในการพัฒนาทางการแพทย์ก็มุ่งเป้าไปด้านนี้